กกต.จ่อถกเอาผิดสส.พรรคก้าวไกล กรณีรู้อยู่แล้วไม่ผ่านคุณสมบัติ แต่ยังสมัคร จากกรณีที่นายนครชัยขุนณรงค์ สส.ระยองเขต 3 พรรคก้าวไกล ลาออกจากการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มีลักษณะต้องห้ามในการเป็นสส.เนื่องจากเคยต้องโทษจำคุกในคดีลักทรัพย์ จึงต้องพ้นจากการเป็นสส.ทันทีนายอิทธิพรบุญประคอง ประธานกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้เปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่า กรณีนี้ต้องห้ามในการสมัครรับเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญ มาตรา 98 วงเล็บ 10 เคยต้องคำพิพากษาจนถึงที่สุดในคดีเกี่ยวกับทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญา ที่มีกำหนดระยะเวลาการพ้นโทษไว้ ดังเช่นมาตรา 98 วงเล็บ 7 ระบุว่าเคยได้รับโทษจำคุกยังไม่พ้น 10 ปี นับจนถึงวันเลือกตั้ง ดังนั้นหากผู้สมัครสส.เคยกระทำความผิดตามฐานความผิดที่ระบุไว้ จะถือเป็นลักษณะต้องห้ามการสมัครรับเลือกตั้งสส.โดยกรณีดังกล่าว หากเห็นว่าผู้สมัครรู้อยู่แล้วว่าตนเองไม่มีสิทธิสมัคร แต่มาสมัครรับเลือกตั้ง อาจเข้าข่ายต้องรับโทษทางอาญา ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยสส.มาตรา 151 และอาจต้องรับผิดชอบในค่าใช้จ่ายในการจัดการเลือกตั้งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 420